กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ที่มุ่งหวังให้เกิดการปรับโครงสร้างการผลิตภาคการเกษตรในระดับหมู่บ้าน มีการจัดทำแผนธุรกิจเกษตรรายสินค้าในการเข้าถึงแหล่งทุนจากสถาบันการเงิน เช่น ธกส กองทุนสงเคราะห์เกษตรกร และแหล่งทุนอื่นๆ ตลอดจนเข้าถึงนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่จำเป็น การทำเกษตรที่ได้มาตรฐานเพื่อยกระดับการผลิตของหมู่บ้าน โดยตั้งเป้าหมายให้ร้อยละ แปดสิบ ของหมู่บ้านเป้าหมายทั้งหมด สามารถขับเคลื่อนแผนธุรกิจเกษตรรายสินค้าจนสำเร็จ สามารถยกระดับรายได้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ต่อคน ต่อปี ซึ่งพิจารณาจากการคัดเลือกโครงการที่เกิดจากความต้องการของหมู่บ้าน ที่บรรจุไว้ในแผนพัฒนาหมู่บ้าน
บ้านแม่ลานใต้ หมู่ที่ สิบสอง ตำบลห้วยอ้อ อำเภอลอง จังหวัดแพร่ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของสำนักงานเทศบาลตำบลแม่ลานนา ระยะทาง สาม กิโลเมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอลองทางทิศตะวันออก ประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมด ประมาณ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ไร่ โดยเป็นพื้นที่การเกษตรทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ไร่ ดังนี้ เป็นที่นา สองร้อยหนึ่ง ไร่ ไม้ผล ไม้ยืนต้น สี่ร้อยแปดสิบแปด ไร่ พืชไร่ สี่ร้อยยี่สิบห้า ไร่ พืชผัก สิบสี่ ไร่ และเกษตรอื่นๆ หกสิบสาม ไร่ มีครัวเรือนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหก ครัวเรือน เป็นครัวเรือนเกษตรกร ห้าสิบสี่ ครัวเรือน มีแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรจำนวน สี่ แห่ง มีสินค้าเกษตรที่สำคัญ ได้แก่ ข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ไผ่ ยางพารา และส้มโอ สำนักงานเกษตรอำเภอลอง ได้จัดประชุมคณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงระดับอำเภอ ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลแม่ลานนา โดยมีนายธีระแก้วมาในอำเภอลองเป็นประธานในการประชุม โดยคณะทำงานระดับอำเภอเป็นผู้คัดเลือกหมู่บ้าน และสินค้าเกษตรที่เข้าร่วมโครงการ โดยพิจารณาพื้นที่ที่มีศักยภาพ โดยหมู่บ้านเป้าหมายที่ได้รับการคัดเลือกคือ บ้านแม่ลานใต้ หมู่ที่ สิบสอง ตำบลห้วยอ้อ อำเภอลอง จังหวัดแพร่ และสินค้าเกษตรที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูงอำเภอลองนั้น คือ ส้มโอ ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม พศสองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเกษตรอำเภอลอง ร่วมกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดแพร่ เกษตรจังหวัดแพร่ ผู้นำชุมชน และอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ร่วมจัดเวทีชุมชน เพื่อวิเคราะห์ศักยภาพด้านการเกษตรของหมู่บ้าน จากการวิเคราะห์ศักยภาพด้านการเกษตรของหมู่บ้าน พบว่า จุดแข็ง หนึ่ง เกษตรกรส่วนใหญ่เป็นสมาชิกวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ส้มโอเมืองลอง สอง พื้นที่ในชุมชนมีเกษตรกรต้นแบบ มีจุดเรียนรู้ และแปลงสาธิตการผลิตส้มโอคุณภาพในชุมชน สาม ส้มโอในชุมชนส่วนใหญ่เป็นส้มโอพันธุ์ดี สี่ เกษตรกรปลูกส้มโอส่วนใหญ่ได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี แล้ว จุดอ่อน พบว่า หนึ่ง น้ำเพื่อการเกษตรไม่เพียงพอ เกษตรกรไม่มีระบบน้ำภายในแปลง สอง เกษตรกรยังพบปัญหาโรคและแมลงศัตรูพืชเข้าทำลายพืชผลทางการเกษตร สาม ผลผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด สี่ คุณภาพของส้มโอ ได้แก่ ขนาด ผิว รูปทรง รสชาติ ยังไม่ตรงตามมาตรฐานตามที่ตลาดต้องการทุกแปลง จากการวิเคราะห์ศักยภาพของพื้นที่นั้น จึงมีการจัดทำโครงการที่สำคัญในการขับเคลื่อน คือ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตส้มโอคุณภาพ เพิ่มมูลค่า สร้างอาชีพชุมชนอย่างยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว และเป็นการยกระดับประสิทธิภาพการผลิตส้มโอพันธุ์ขาวน้ำผึ้ง ให้ได้คุณภาพมาตรฐานตาม จี เอ พี และตามความต้องการของตลาด รวมถึงส่งเสริมการรวมกลุ่มและสร้างอาชีพให้คนในชุมชนบ้านแม่ลานใต้ ให้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น และยกระดับคุณภาพชีวิตให้มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไป และในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเกษตรอำเภอลอง ร่วมกับอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ส้มโอเมืองลอง และเกษตรกรผู้ปลูกส้มโอบ้านแม่ลานใต้ จัดประชุมระดมความคิดจัดทำแผนธุรกิจรายสินค้า ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอลอง โดยเกษตรกรมีความประสงค์ในการดำเนินกิจกรรมทั้งหมด ห้า กิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมหลักที่หนึ่ง การฝึกอบรมและการออกแบบหลักสูตร โดยการผลิตส้มโอให้ได้ปริมาณ คุณภาพ และมาตรฐานตามกระบวนการการผลิตส้มโอคุณภาพ การผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงประจำหมู่บ้าน การผลิตน้ำหมักชีวภาพ น้ำหมักสมุนไพร การอบรมหลักสูตรบัญชีต้นทุนและบัญชีครัวเรือน อบรมการแปรรูปและการถนอมอาหาร โดยการสร้างแบรนด์และเรื่องราวชุมชนผู้ผลิต อัตลักษณ์ของสินค้า เพื่อขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ เข้าสู่การเป็นสินค้า จี ไอ รวมถึงการออกแบบบรรจุภัณฑ์ การจัดทำแผนธุรกิจ บี เอ็ม ซี Model และการบริหารการผลิตโดยใช้หลัก บี ซี จี Model กิจกรรมหลักที่สอง การผลิตส้มโอนอกฤดู โดยกำหนดคุณสมบัติ เงื่อนไขแปลงที่จะเข้าร่วม และการตรวจประเมินความพร้อม การดำเนินการ และการจัดทำแปลงสาธิต กิจกรรมหลักที่ สาม เทคโนโลยีและนวัตกรรม โดยศึกษาวิจัยสัดส่วนการใช้ปัจจัยการผลิตระหว่างปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ ที่มีผลอย่างมีนัยสำคัญของการผลิตส้มโอด้านปริมาณและคุณภาพ การใช้เทคโนโลยีเพื่อการดูแลและผลิตส้มโอ ได้แก่ การวัดตรวจความชื้น ธาตุอาหารในดิน การเข้าถึงข้อมูลดินฟ้าอากาศ กิจกรรมหลักที่ สี่ ด้านการตลาด โดยฝึกอบรมการทำตลาดออนไลน์ การสร้างเพจหน้าร้าน การจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับห้างโมเดิร์นเทรด หลงพ่อค้าคนกลาง ตลาดต่างประเทศ จัดตั้งตลาดเกษตรกรในพื้นที่ เพื่อให้เกษตรกรมาจำหน่ายส้มโอคุณภาพจากอำเภอลอง จัดมหกรรมส้มโอเมืองลองปีละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ผลผลิตส้มโอคุณภาพของอำเภอลอง และกิจกรรมหลักที่ ห้า การศึกษาดูงาน เป็นการศึกษาดูงานการผลิตส้มโอคุณภาพ สู่เกษตรสินค้ามูลค่าสูง โดยผลการดำเนินโครงการที่คาดว่าจะได้รับนั้น คือ ผลผลิตส้มโอพันธุ์ขาวน้ำผึ้งของเกษตรกรบ้านแม่ลานใต้ มีคุณภาพตามมาตรฐาน จี เอ พี มาตรฐาน จี ไอ และตามความต้องการของตลาดมากขึ้น เกษตรกรบ้านแม่ลานใต้ มีองค์ความรู้ในเรื่องการผลิตส้มโอคุณภาพมากขึ้น ส้มโอพันธุ์ขาวน้ำผึ้งบ้านแม่ลานใต้ เป็นสินค้าประจำถิ่นสู่สินค้าเกษตรมูลค่าสูง เกิดการสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่เกษตรกร เกษตรกรผู้ปลูกส้มโอบ้านแม่ลานใต้ มีการรวมกลุ่มที่เข้มแข็ง มีศักยภาพในการพัฒนาการผลิตส้มโอคุณภาพ สามารถลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มผลผลิตได้ และเกษตรกรผู้ปลูกส้มโอบ้านแม่ลานใต้ มีรายได้เพิ่มขึ้น มีตลาดรองรับผลผลิต สร้างอาชีพให้คนในชุมชนอย่างยั่งยืน
เราจะมีชีวิตใหม่ ที่มันคงมั่นคงยั่งยืน